สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ท่านครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ YouTube เบนซ์ รถไถซิ่งคือเก่าครับ ครับมื้อนี้นะครับก็ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับมื้อนี้ก็สิพามานะครับ ปิดสกรูสองนะครับว่าหลายคนนะครับก็ถามเข้ามาว่าเป็นหยังต้องปิดนะครับบ่ปิดบ่ได้บ่นี่ครับสาเหตุอีกหนึ่งสาเหตุที่เขามันออกนะครับ ออกเป็นกองสังเกตเบิ่งนะครับ เขาถ้าเขาออกเป็นกองก็คือเขาออกจากสกรูนะครับต้องมีรอยรั่วในรถนะครับ ถ้าเขาออกกระจายนะครับก็คือออกจากดากนะครับก็คือเปิดพัดลมบางทีก็เปิดพัดลมแรงบางทีก็แผ่นกั้นตั้งบ่ได้นะครับนี่ครับเดี๋ยวพามาเบิ่งนะครับ ว่าสาเหตุนะครับเป็นหยังนะครับจั่งต้องปิดนะครับนี่ครับเรามาเบิ่งข้างนี้ก่อนนะครับข้างนี้นะครับ สังเกตว่าเหล็กนี่ครับรถนะครับ ปีแรกนี่คันเป็นรถใหม่ปีแรกสิบ่รั่วนะครับเพราะว่าหยังนะครับ เพราะว่าเหล็กช่วงนี้นะครับ ยังบ่ทันมีรอยห่างนะครับ ก็คือยังบ่ทันได้มาทำงานนะครับถ้ามันทำงานก็คือ บางทีถูกดินถูกหยังไปนะครับ ช่วงนี้นะครับมันก็สิน้อยลงเรื่อยๆนะครับน้อยลงเรื่อยๆบัดทีนี้เกิดหยังขึ้นนะครับพอน้อยลงนะครับ พอน้อยลงแล้วเกิดหยังขึ้น ก็คือจากเขามันสิอยู่ช่วงนี้เนาะครับ จากเขามันสิอยู่ช่วงนี้ช่วงสกรูตัวนี้เป็นสกรูสองแนวตั้งนะครับ จากเขาสิอยู่ช่วงนี้แม่นบ่ครับสิอยู่แค่นี้แม่นบ่ครับมันก็บ่แม่นนะครับเพราะมันมีช่องว่างนะครับเพราะมันมีช่องว่างเขาก็ลงมาทางข้างนี่ครับ เขาก็ลงมาทางข้างนะครับ มาทางข้างหลายกว่านะครับ มาทางข้างหลายกว่าบัดทีนี้นะครับ ที่เขามันพุ่งออกนี่ครับ ในรูจั่งซี้นี่นี่ครับ นี่ครับ นี่คือสาเหตุนะครับ ที่เขามันพุ่งออกในรูเพราะว่าหยังนะครับ เพราะว่าทางล่างนี่ก็มีใบปัดใบปัดทิ่มนะครับ นี่ ใบปัดทิ่มนะครับ ก็คือใบปัดเข้าออกนะครับ แล้วมันก็ลงมาทางล่างอีกนะครับ ลงมาถึงขนาดนี้เลยนะครับ แล้วเขาก็มาออกจุดนี้นะครับ ออกเป็นกอง ออกสะแหน่มาหาแท็กแหน่นะครับ นี่ครับ เบิ่งชัดๆเลยนะครับ ออกมาหาแท็กแหน่นะครับ มันสิมีสองข้างเนาะครับ นี่ นี่ครับ มันก็สิมาเจอใบปัดตัวนี้แหละครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่คือสาเหตุนะครับ ที่เป็นหยังนะครับ เขามันจั่งออกทางดากเป็นกองนะครับ วิธีสังเกตก็ง่ายๆนะครับ สตาร์ทเครื่องรถไว้นะครับ ขึ้นตู้นวดไว้ ตั้งเวลาจักประมาณสามนาทีหรือห้านาทีก็ได้นะครับ เปิดตู้นวดไว้ซื่อๆครับ เปิดตู้นวดไว้ แล้วก็พอครบแล้วนะครับก็มาส่องเบิ่งใต้สกรูสองนะครับ หรือส่องเบิ่งใต้ท้องรถก็ได้นะครับ ว่ามีจุดรั่วหม้องใดนะครับ ให้ให้ลองสังเกตเบิ่งนะครับ ของผมนี่รั่วสกรูสองนะครับ นี่ครับ หัวสกรูสองเพราะว่าช่วงนี้นะครับ มันกว้างแล้วนะครับ ยิ่งข้างในนี่นะครับ ข้างในนี่เห็นบ่ครับ นี่ครับ มันกินช่วงนี้นะครับพอมันกินแล้ว ช่วงนี้มันมีมันกว้างขึ้นแม่นบ่ครับ มันกว้างขึ้น ข้าวมันก็ลอดลงมาได้นะครับ ข้าวมันลอดลงมานี่นะครับ บัดทีนี้ข้าวลอดลงมาหม้องนี้ นี่ครับ ข้าวลอดลงมานี่สังเกตเบิ่งนะครับ พอข้าวลอดลงมาแล้วเกิดหยังขึ้นนะครับ มันก็สิมาเจอกับตัวนี้นะครับ นี่ครับ เจอตัวนี้ ตัวนี้ก็ปัดถิ้มนะครับ ปัดถิ้มปัดออกข้างแหน่นะครับ ปัดออกเป็นกองแหน่นะครับ นี่ครับ วิธีแก้ของมันนะครับ วิธีแก้ของมันก็นี่ครับ ให้พี่ให้น้องนะครับ นำกระดาษลังนะครับ กระดาษลังแบบนี้นะครับ กระดาษลังแบบนี้นะครับ มาปิดนะครับ มา มาเป็นแบบก่อนนะครับ ผมสิใช้แผ่นเหล็กปิดเลยนะครับ นี่ครับ มาเป็นแบบนะครับ ปิดรูนี้นะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ แต่ใช้เป็นแผ่นเหล็กนะครับ แล้วก็ใส่ลวดเชื่อมนะครับ เชื่อมแต้มจักสามจุดนะครับ สามจุด แต้มน้อยๆครับ แต้มจักสามสี่จุดก็ได้ครับ บัดทีนี้นะครับ ฝั่งนี้บ่ต้องไปแต้มมันนะครับ อย่า อย่านะครับ เป็นลูกปืนนะครับ เป็นเฟืองเป็นหยังนะครับ อย่าไปแต้มมันครับ เราใช้เป็นซิลิโคนนะครับ ซิลิโคนไล่เลยครับ ไล่หนาๆนะครับ ซิลิโคนไล่หนาๆนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งข้างนี้นำนะครับ นี่ครับ ทั้งข้างนี้นำครับ นี่ครับ นี่ทั้งข้างนี้นำนะครับ นี่ครับเฮ็ดคือกันนะครับ ทั้งสองข้าง แต้มแล้วก็ แต้มแล้วก็ใส่ซิลิโคนไล่นะครับ แล้วบัดทีนี้รูนี้เด้บาดนี้ รูนี้นะครับ รูนี้สิบ่ได้เชื่อมเด้อครับเด้อ รูนี้สิบ่ได้เชื่อม รูนี้สิบ่เชื่อมนะครับ รูนี้อย่าไปเชื่อมปิดนะครับ พยายามอย่าไปเชื่อมปิด ให้เราใช้เป็นนี่ครับ สายรัดแบบนี้นะครับ เพราะว่าผมวัดเบิ่งแล้วนะครับ เพราะว่าสายรัดแบบนี้นะครับ กับรูข้างบนนี่ มันสูสีกันนะครับ balance กันนะครับ สามารถใช้ได้นะครับ เราบ่ต้องไปเชื่อมเด้อครับเด้อ ตัวนี้ บ่ต้องเชื่อมครับ ถ้าเชื่อมเชื่อมแค่ด้านล่างพอครับ นี่ เชื่อมแค่ด้านล่างมันนี้พอครับ นี่ครับ เชื่อมแค่ตัวนี้นะครับ ก็ช่วยได้นะครับ แล้วก็ใช้เป็นสายรัดรัดนะครับ ข้างล่างนี้สามารถเชื่อมได้นะครับ แต่อย่ามาเชื่อมฝั่งนี้นะครับ เชื่อมแต่ฝั่งเหล็กนี่ครับ ฝั่งนี้นะครับ มันต้องใช้ลวดเชื่อมสแตนเลสนะครับ แต่ผมบ่แนะนำให้เชื่อมนะครับ เพราะว่ามันมีลูกปืนอยู่ข้างในนะครับ เชื่อมข้างนี้ข้างเดียวพอนะครับ แต้มไว้จักสามจุดก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้ซิลิโคนไล่นะครับ ก็พอแนมภาพกันออกนะครับ นี่ครับ ผมก็พอผมได้แบบแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็มาเขียนลงนี่ครับ เขียนลงแผ่นเหล็กนะครับ แล้วก็ทำการตัด แล้วก็ทำการตัด แล้วก็สิทำการเชื่อมนะครับ โอเคครับ มาสรุปกันอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ว่าเป็นหยังข้าวมันจั่งออกสกรูสองนะครับ นี่ครับ นี่คือตัวปัญหานะครับ ตัวนี้มันเบิดครับ นี่ขอบนี่นะครับ มันเบิด มันสึกนะครับ แล้วข้าวมันก็ลอดลงมาได้นะครับ พอข้าวลอดลงมาได้ก็มาค้างอยู่นี่นะครับ ตัวนี้นะครับมีหน้าที่ปัดถิ้มครับปัดอย่างเดียวครับ ที่จริงนะครับ สยามคูโบต้าเฮ็ดมาเพื่อจุดนี้นะครับ เพื่อให้ปัดน้ำนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ มันโล่งแรงนะครับ โล่ง เพราะว่าหยังนะครับ เพราะว่ามันกินไปเรื่อยๆครับ กินช่วงนี้นะครับ เราจำเป็นนะครับ ต้องปิดนะครับ ต้องปิดรูนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นะครับ มันโล่งจนเม็ดข้าวลงได้นะครับ ข้าวเลยออกนะครับ นี่ครับจำเป็นต้องปิดตัวนี้นะครับ แล้วนะครับ หลายคนก็ว่าปิด ปิดแล้วข้าวเป็นข้าวสารนะครับ มันบ่แม่นนะครับ มันบ่แม่น เข้าใจตรงกันนะครับ บ่แม่นนะครับ ปิดแล้วข้าวบ่เป็นข้าวสารนะครับ ข้าวก็เป็นข้าวดีดีนี่แหละครับ ข้าวก็เป็นข้าวดีดีนี่แหละครับ ก็เป็นข้าวเปลือกครับ ที่มันเป็นข้าวสารก็เพราะว่านี่ครับ ชุดสกรูนะครับ เช็กเบิ่งนะครับ เช็กเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งซะก่อนครับ อย่าฟ้าวเว้านะครับ นี่ครับ ชุดสกรู ใบปัดสกรูของเจ้านะครับ มัน มันคมบ่นะครับ ใบปัดเบิดบ่ นี่คืออีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ข้าวมันเป็นข้าวสารนะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็บ่ได้มีหยังมากมายนะครับ นี่ ถ้าเป็นรูระบายน้ำนะครับ มันก็มีอยู่นะครับ นี่รูระบายน้ำคือขอบนี่นะครับ นี่ นี่ครับ ขอบนี่ รูระบายน้ำของเขานะครับ ตัวนี้ก็คือเราใช้เป็นสายรัดท่อนะครับ รัดเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเชื่อมนะครับ เชื่อมปิดเลยนะครับ อย่าไปจงมันไว้ครับ เข้าออก นี่ครับ เชื่อมปิดแบบนี้นะครับ เชื่อมปิดเลยนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ทั้งสองข้างนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ซิลิโคนนะครับ สองข้างนะครับ แล้วก็ใส่ซิลิโคนปิดครับ นี่ครับก็สิมีประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่คือโตนเบิดนะครับ เราจำเป็นต้องมาเชื่อมในจุดจุดนี้นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ โอเคครับผม คันมักคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม YouTube ช่องเบนซ์ รถไถซิ่งนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ